ไล่แต่ลูกนกให้มา ตอนนี้เจ้าชมพู่กำลังเรียกอยู่ครับ นกเขาไฟก็ไล่ไปสองตัว เอออย่าเหยียบเด้อนกเขาไฟเนี่ย ไม่มีนกสู้เลยครับผม มีแต่นกเข้ามาคู่กันเอง อยู่ต้นข้างๆแล้วแล้วเจ้าเสียงใหญ่ก็ไม่เข้ามาร่วมต้น ยังอยู่ในต้นใหญ่นี้นะครับ ก็ยังดีครับผม ก็ยังดีกว่าที่ออกมาโตแล้วไม่มีนกไล่ อันนี้ก็ถือว่าไล่ดีครับ แต่ยังไม่เหยียบให้ครับผม ส่วนกล้วยนี้ตรงนี้ยังไม่เคยโตได้ครับ เคยโตได้แต่ฝั่งนี้ครับ ตอนที่เจ้างดงามมาโตได้ฝั่งนี้ แต่ส่วนกล้วยนี้ยังไม่เคยโตได้ครับ ตอนนี้เจ้าชมพู่ก็สู้เต็มที่แล้วครับ โอ้วัวมัว <laughs> เจอวัวครับผมวัวฝูงเลยหลบมาทางนี้ครับ โอ้ตรงนี้มันเป็นสระครับผม ตรงนี้เป็นสระ แต่ตรงนี้เป็นต้นใหญ่ครับแสดงว่านกเนี่ยอยู่ในต้นนี้พอดีเลย ตอนแรกก็ขันอยู่ในต้นเล็กๆนี้นะครับ แต่ตอนนี้นกป่าที่เข้าร่วมต้นน่ะอยู่อีกอีกต้นอีกข้างหนึ่งที่อยู่ใกล้กันน่ะ ยังอยู่ครับยังไม่เหยียบให้ครับ เจ้าชมพู่ก็ทำเต็มที่แล้วครับ เรียกทีๆเลยแต่ไม่คู่ ถ้ามาอยู่ใกล้ก็ไม่คู่ครับเหมือนเจ้างดงามเลย เรียกอย่างเดียวเลยครับ เออบินออกมาสองตัวมาคู่กันอยู่นี่ครับ ไม่สู้เจ้าชมพู่ครับผมโอ้ สงสัยบินออกหมดเลยมั้ง แต่ไม่เป็นไรครับผมยังมีเวลาครับ เพิ่งจะบ่าย เพิ่งจะบ่ายสองโมงกว่ายังไม่ถึงบ่ายสามครับยังมีเวลา เออบินออกสามตัวแล้วครับนี่มาลงสระเนี่ย เมื่อกี้ผมนั่งอยู่ตรงนู้นนะครับพอดีวัวเขาไล่มาเลี้ยงนะครับผมก็ต้องเดินลุกลุกเดินมานี่ครับ โอ้โตนกอันตรายครับผมนั่งอยู่ทำไมดูหน้าดูหลังเนี่ย โอ้ต้นเหมาะครับผม โอกาสหน้าต้องมาแก้ตัวต้องใส่ต้นนี้ครับเพราะว่านกอยู่ตรงนี้พอดีเลย นะครับมาไม่สู้ไปแล้วครับไม่สู้ เจ้าชมพู่ครับ เนี่ยครับมาขันอยู่ต้นเต้นี้ครับ ตัวไม้เลยครับเสียงใหญ่หนึ่งกุก โตนกแถวนี้ยังไม่เคยได้ครับแต่ไม้นี้เพิ่งมาครับผม ไม่ได้มาตั้งปีหนึ่ง อุตส่าห์เดินหลบวัววัวก็มาตามอีกครับโอ้ ว่าจะหากิ่งเปลี่ยนใหม่นะครับเพราะว่า ผมใส่ด้านข้างเกินไปนะครับ เข้ามาตั้งสามตัวไม่เหยียบเดี๋ยวจะเปลี่ยนมาใส่ต้น ดอกแดงๆนี่นะครับ ลงหากินเอา เหลืออีกหนึ่งตัวครับเดี๋ยวเปลี่ยน เอา อีกสองตัวครับเดี๋ยวเปลี่ยนกิ่งก่อนเปลี่ยนกิ่งไม้ เออนกมาตั้งห้าตัวไม่เหยียบเลย เปลี่ยนกิ่งไม้แล้วครับผมมาใส่ต้นที่มีดอกไม้แดงๆครับ โล่งเลยครับตอนนี้ นกมาตั้งสี่ห้าตัวครับมาใส่ต้นนี้ครับกระโดดไปนิดเดียวนะครับมาอยู่รุ่มแต่ต้นนี้ เลยมาเปลี่ยนใหม่ครับผม ใส่ไม่ค่อยสูงครับผมพอดีเลย ตามเสา ขันต่อแล้วครับ นกมาตั้งห้าตัวครับ ไม่เหยียบให้ บางทีเปลี่ยนมาต้นนี้แล้ว ต้นป่าอาจจะมองเห็นพะเนียดง่ายอาจจะไม่เข้ามาก็ได้นะครับ หรือว่าเป็น ผมอาจจะใจร้อนไปนิดหนึ่งนะครับ รู้งี้ใส่ต้นเดิมดีกว่าครับผม เออวัวมาอีกครับผมหลบแต่วัวเลย โอ้มองอะไรไม่ชัดเลยครับผม หลบแต่วัวครับผม โอ้มาตอนนกเจอแต่อุปสรรคครับหลบแต่วัวเลยจะนั่งอยู่ จะทายให้ดีก็ไม่ได้วัวมาทีหลังก็ต้องหลบ หลบไปนู่นที่นึงเอาวัวไปอีก เลยขับรถมาหลบมาทางนี้นะครับ โอ้ นกก็ไม่ได้เลยไม่เหยียบเลย โอ้นกเอี้ยงบินเข้าไปทั้งสามสี่ตัวครับโอ้ อุปสรรคเยอะจริงๆครับโตนกเจอแต่วัว ต้องหลบวัว นกเอี้ยงเข้าไปเหยียบแล้วมั้ง โอ้ ถ้านกเอี้ยงเหยียบก็ต้องปล่อยนกเอี้ยงอีก อืมหยุดขันซะแล้วเจ้าชมพู่ เปลี่ยนกิ่งใหม่ต้นใหม่ต้นใกล้กัน ขันนิดเดียว เปลี่ยนมาต้นหวงครับผม ยังไม่ขันเลยครับช่วงนี้ช่วงนี้แดดออกแล้วครับ ผมขอ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ